สำหรับขนมของวันนี้นี่เลยทุกคน มินิบิสกิตตาพริกมีนะทุกคนก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่ เนี่ยข้างในอ่ะมีสามสิบห่อ แล้วหนึ่งห่อก็คือมีสี่ชิ้น เอาจริงน่ากินนะ คือแบบห่ออะไรมาก็คือน่ากินแล้วอ่ะ เป็นแบบนี้ เขาเป็นอย่างนี้เลย แถวหนึ่งก็คือมีสิบชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบชิ้น มาสามสิบชิ้นแบบนี้เลยจ้า เนี่ย เนี่ย ไหม เห็นน้องไหม นี่ทุกคนเราจะตัดให้ดูข้างใน โอ้ย ทุกคนมีสี่ชิ้นข้างในจริงด้วย ดูดิบ้า มีสี่ชิ้นข้างในจ้า คือสี่ชิ้นแบบนี้เลย ก็ต้องชิมว่าอร่อยไหม ดม โอ้ยหอม อย่างแรกดมก็คือหอม อืม แล้วเขาเขียนแบบนี้ด้วยนะ เขาจะมีความแบบอย่างเงี้ย ขนมคือสวยเลยอะ <laughs> ชิม อืม เฮ้ยอร่อย เอาจริงอร่อยกว่าที่คิด เพราะว่าเรารู้สึกว่าขนมราคาไม่แพง เราก็แอบคิดว่ามันอาจจะไม่ได้อร่อยมาก แต่ คืออย่างแรกอะ ที่กัดเข้าไปกรอบมาก กรอบมาก ได้ยินเสียงไหมในกล้องอะอยากในกล้องอยากให้ได้ยินเสียง คือกรอบมาก แล้วก็มีความ ได้กลิ่นขนมเนี่ยแหละ แล้วก็หวาน คือตอนแรกคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ได้หวานมากอะไรเงี้ย แต่หวาน หวานแบบอร่อยอะ เนี่ย เนี่ย กรอบ อืม กรอบหวานอร่อย เฮ้ย ไม่คิดว่าขนมราคาเท่านี้จะอร่อย อืม กินกับนมอ่ะทุกคน เอาไว้กินกับนมอ่ะ เฮ้ย คุ้ม รู้สึกว่าซื้อมาคุ้มเงินมาก อืม แล้วหนึ่งถุงอ่ะ มีตั้งสี่ชิ้น อืม